มีอยู่ข้างบนแน่เลย นี่ไง อ้าวไกลไปว่ะ เสียเรื่องระยะมากเลยทุกคน อุ้ย เสียดาย ไม่แตก แตก แตก ไอ้เหี้ยลูกกระสุนหมด โอ้โหกระสุนหมดอ่ะเกินเพื่อนชุบหน่อย สวยเลยสวยเลย โอ้โหได้คิวเดียว สภาพ ได้มาคิวเดียวนะทุกคน โอ้โหศึกเมื่อกี้แม่งศึกใหญ่หลวงนัก กระสุนหมด ฟาร์มกระสุนแป๊บนึง โอเคได้2คิวนะทุกคนโอ้ตัวนี้มันยังไม่ตายนี่หว่า ตกใจมาเลยนะนึกว่าเราจะไม่รอดแล้วนะโอ้ไอวอลแม่งเยอะจัด ไอ้เพื่อนยิงอะไรวะ เพื่อนยิงอะไรจ้าแถวไหนนู่นไงข้างบน พันยาก่อนพันยาก่อน เอ้าเหี้ยพันยาไม่ติดเฉย ยังไม่เสร็จนะทุกคน เพื่อนรอไปแล้ว เพื่อนรอไปแล้วตัวนั้นอะ โอ้โหหนีวะทุกคน หนีไปไม่ไกลนะเพื่อนจัดไปแล้ว นึกว่าใครขับรถวะเพื่อนเอง รอดักแม่งเลย เดี๋ยวมันก็มา นั่นไง นั่นไงมาเต็มเลย อ้าวเชี่ยตก เดินเพลินไปหน่อย อุ้ยอย่าตายนะอย่าตายนะ โอ้ยาไม่มีครับทุกคน อุ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยบ้านนี้วะ
ขอของหน่อย
ขอยาหน่อยเหอะ ขอยาหน่อยเหอะเพื่อน ขอยาหน่อย เฮ้ยไปไหนหมดแล้ววะ หมดยังอะ นั่นไง ว่าแม่งชุบกันอยู่แน่เลยวะ
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยข้างล่าง เฮ้ยแต่ตัวนั้นที่ผมยิงล้มมันมีตัวชุบหรือเปล่าวะ เฮ้ยค้าง นั่นไงทุกคนเห็นละ เฮียแม่งชุลมุนมากเลย เข้าหัว เจ็บนะ ทุกคนไอ้เหี้ยแม่งเยอะจัดตรงนี้ นั่นไงเห็นละ โอ้ไม่โดนเลยว่ะ เหี้ยวงปีบว่ะ อุ้ย เหี้ยหลังเข้าทุกคนโอ้โหจบเลย ฮ่า ยังเดือดนะครับทุกคน จับไปแค่2ตัวนะโอ้โหเดือดจริงว่ะทุกคนตานี้ โหมดคนเดือดจริงๆนะทุกคน